ผู้ว่ากับผู้ว่า คือ คือมีผู้ว่าอันนั้นผู้ว่า
อ่ารู้ว่าอันนี้ท่านสส คุณนาย
สอสอกับคุณนายสอสอสวัสดีค่ะ
มาหาเสียงเลยเรียก
แม่ผู้ใหญ่
เป็นไงครับ เบอร์อะไรครับ
เออยังจัง
เบอร์สาม
ท่านสสหวงผู้สาวเหรอ
คุณได้แม่
อาโลอาโล
เมื่อกี้ก็ยังกอดลูกอ๋อวันนี้ยังกอดผู้ชาย
วันนี้
ยังกอดลูกชายเลย
ลูกไส้สันมาแล้ว
เออ
ไปถ่ายรูปกัน
เอา
อย่าไปยุ่งไกล
ผู้ว่ากับผู้ว่า คือ คือมีผู้ว่าอันนั้นผู้ว่า
อ่ารู้ว่าอันนี้ท่านสส คุณนาย
สอสอกับคุณนายสอสอสวัสดีค่ะ
มาหาเสียงเลยเรียก
แม่ผู้ใหญ่
เป็นไงครับ เบอร์อะไรครับ
เออยังจัง
เบอร์สาม
ท่านสสหวงผู้สาวเหรอ
คุณได้แม่
อาโลอาโล
เมื่อกี้ก็ยังกอดลูกอ๋อวันนี้ยังกอดผู้ชาย
วันนี้
ยังกอดลูกชายเลย
ลูกไส้สันมาแล้ว
เออ
ไปถ่ายรูปกัน
เอา
อย่าไปยุ่งไกล